เป็นอีกหนึ่งแปลงครับพี่น้อง ที่ เฮาใส่โซลาร์เซลล์ ตัวนี้เป็น เนื้อที่สองไร่ครับ เนื้อที่สองไร่แต่เฮาเฮ็ดเป็นอัน สวนผลไม้ ตอนนี้มื้อนี้แดดจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาแนะนำเกี่ยวกับ อ่า แผง โซลาร์เซลล์แล้วก็ระบบน้ำแห้ง ความแห้งของปั๊มแล้วก็ ตัวนี้เป็นแผงโมโนคือกันครับพี่น้อง ภายในก็จะเป็นแบบนี้ครับคือกันละทั่วไป แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้คือเป็น เอ่อ ความแห้งของ ของกล่อง นี่ได้อพี่น้องได้อเป็นประมาณนี้ครับ แผงตัวนี้เป็นแผงรุ่นใหม่เป็นกระจกครับพี่น้อง สี่ร้อยห้าสิบวัตต์สามแผง โอ้น้ำแห้งไปแต่ไหน เดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ่ง เอ่อเดี๋ยวขอไปเปิดวาล์วซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพยายามไปเปิดวาล์วซะก่อน นี่ครับเป็น อะโวคาโดบักนาวมะพร้าวครับผมพี่น้องปลูกไว้ปนกันร่วมกัน แต่ ส่วนหลายก็สิเป็น บักเงาะเพราะว่าแปลงนี้สิเฮ็ดเป็น แปลงผลไม้ เดี๋ยวผมขอเปิดวาล์วน้ำใส่สปริงเกอร์ก่อน อึ๊บ เปิดวาล์วน้ำก่อน เปิดวาล์วหนึ่งเข้าสิเดิน เดินท่อเม่นไว้ครับพี่น้องนี่ ให้พี่น้องเขาเบิ่ง เดินท่อเม่นไว้ สองสาย เอ่อเดินท่อเม่นไว้สองสายแล้วที่นี่ เอ่อ เว้าเรื่องของปั๊มอันนี้เบิ่งเบิ่งน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาพายางเบิ่งน้ำก่อน จริงๆแล้วแปลงนี่ก็ปลูกหน่อไม้พี่น้องปลูกปลูกไผ่ แต่ที่นี่ว่าไผ่เฮาน่ะมันหลาย หลายแล้วก็เลย ก็เลยโลออก ปลูกผลไม้ไว้แต่กินครับพี่น้องครับนี่ อันนี้คือเงาะปลูกมาแล้ว เอ่อปลูกมาแล้ว แปดปีครับพี่น้อง เนี่ยหัวสปริงเกอร์เฮาโอ้ยยังติดเนาะนี่เนาะ สปริงเกอร์ เดี๋ยวเฮาพาพี่น้องเบิ่งหัวสปริงเกอร์ก่อน เดี๋ยวจังสิไปเบิ่ง หัวนี่ติด หัวนี่คือเป็นติดติดหมุนๆเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องขออนุญาต โอเคแก้ไขเรียบร้อยวันหนึ่งหัน มีอันเปลือกหอยไปอั่นเพิ่นก็เลยบ่หมุน ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พี่น้องมารับชมหัวสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ตัวนี้เขาใส่กับสวนผลไม้ครับ เบิ่งว่ามีจักหัว หนึ่ง สอง นับต้นเลยครับต้นละสองหัวครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า แถวละห้าต้นครับพี่น้อง สองไร่ แถวละห้าต้นโดยที่ เวลาเขาปลูกไปยังเขาจังปลูกได้ได้แถวหน่อยเพราะว่าเขาสิบ่ปลูกไปติดแดนครับพี่น้อง แดนของเพิ่นเขาสิบ่แหย่และก็บ่เบียด อันนี้เพื่อ ป้องกันหนึ่ง เอ่อป้องกันการคนที่อยู่ใกล้กันเขาก็ต้อง รักษาน้ำใจกันครับเขาบ่เบียดเบียนผู้ใดและก็บ่เบียดเบียนเพิ่น นี่ครับหัวสปริงเกอร์เขา อันนี้ปั๊มปั๊มตัวนี้ เป็นปั๊มหนึ่งแรงครับพี่น้อง ปั๊มหนึ่งแรง เอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับพี่น้อง นี่ เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งเป็นปั๊มนิ้วครึ่งครับ เขาก็ใส่ หัวสปริงเกอร์แต่ว่าปั๊ม ปั๊มแรงเอ่อแรงหนึ่งเนี่ย หัวฉีดเพิ่นก็สิใส่ได้บ่หลายครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็คือว่าคือว่านั่นแหละ พื้นที่ของเขาเนี่ยมันเป็นพื้นที่แคบ แค่สองไร่จริงๆแล้วตรงนี้ว่าจะเอาไว้ปลูกบ้าน ว่าจะไว้ปลูกบ้านแล้วที่นี่หมองอยู่มันหลายหลายกว่าคน อ่าตอนนี้เหลืออยู่สองเถ่าลูกเต้าก็ เรียนจบแล้วก็ไปทำการทำงาน อยู่ต่างประเทศแน่อยู่กรุงเทพแน่ครับพี่น้อง ก็เลย มองอยู่มันหลายกว่าคนก็เลยได้เอาเป็นว่า ปลูกผลไม้ไว้กิน ทุกสิ่งทุกอย่างคือให้มันมีอยู่ในภายในสวนเฮาไปพุ่นมีหน่อไม้ไปอีกหม่องนึงมีป่าไป อีกหม่องนึงมี ให้มีแนวกินทุกสิ่งทุกอย่างครับเฮาสิเฮ็ดแบบ ระบบพอเพียงเลยครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมารับชมเบิ่งระบบ น้ำสปริงเกอร์ อันนี้เฮาได้ หว่านปุ๋ยเร่งดอกไปแล้วครับ มื้อนี้วันที่เท่าใดของเดือนธันวาคม เอ่อประมาณสิบ อ่าสิบกว่าบ่รู้ว่าสิบเท่าใดเนาะพี่น้องผมเดี๋ยว เบิ่งในรายการก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่อวันที่ วันที่สิบเอ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดพาพี่พน้องมารับชม ปั๊ม ผมใส่ เพราะว่าเป็นอย่างเขาจังใส่สปริงเกอร์ครับพี่น้อง สปริงเกอร์นี่ เพราะว่าต้นต้นงอเนี่ยพุ่มเพิ่นใหญ่อาศัยว่าพุ่มเพิ่นไอเวลาหัวฉีดเวียงนี่ มันมันต้องเวียงออกไป เพื่อดึงหาก ดึงเพื่อเลี้ยงหากเอ่อหากเงาะหากเงาะนี่สิอยู่ทั้งผิวดินเพิ่นสิมีหากอากาศ เพิ่นสิมีฮากอากาศขึ้นมากิน เพราะฉะนั้นหนึ่งความชุ่มชื้นนี่เฮาต้องมีให้เพิ่นอยู่แล้ว แล้วน้ำเฮา การให้น้ำเงาะนี่พี่น้องเฮาบ่ได้ให้แบบทุกมื้อ คือให้เฮาให้กาว่าดินเฮารักษาหน้าดินบ่ให้หน้าดินแห้งแค่นั้นเอง ถ้าให้ทุกมื้อก็มื้อนึงบ่เกินสิบนาทีเด้อพี่น้องครับ ให้เลี้ยงฮากเพิ่นไปเรื่อยๆเลี้ยงรากเพิ่นไปเรื่อยๆนี่เฮาหว่าน อันนี้เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของใบ คือพร้อมที่สิออก พร้อมที่สิออกดอกแล้วพี่น้อง นี่ใบเพิ่นอุดมสมบูรณ์ เงาะนี่เป็นเงาะพันธุ์โรงเรียนครับ เงาะพันธุ์โรงเรียนผมไปเอาพันธุ์มาจาก เอ่อพันธุ์มาจาก อิหยังก็ล่ะหน้าศาล พันธุ์เงาะโรงเรียนหน้าศาลครับพี่น้อง เนื้อที่ตรงนี้ เป็นเนื้อที่สองไร่พูนครับขอบไปพูนมองนี่ที่แรกว่าสิเป็น ปลูกบ้านไว้ก็เลยบ่ได้เฮ็ด คือว่าล่ะก็เลยสิมาเริ่มปลูกใหม่ แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เฮาขยายพันธุ์กล้วยนาคไว้น้ำครับพี่น้อง นี่กล้วยนาค หวีละแปดสิบบาทครับพี่น้องที่ผมเคย เอ่อ ทำคลิป รีวิว การกินไปแล้วแซ่บครับพี่น้องเนื้อเนื้อเหนียวนุ่มแน่น อันนี้ปลูกพร้อมกันเพราะว่าช่วง ช่วงที่ผมยากหน่อไม้ผมก็บ่ค่อย เอ่อบ่ค่อยได้รดน้ำ บัดที่นี้เพิ่นก็เลยหัก อ่าหากเพิ่นขาดน้ำครับพี่น้องอยู่ผิวดิน บ่มีน้ำเลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็เลยหดลง แล้วก็ได้เอา เอาพันธุ์เงาะใหม่มาลงน้ำครับพี่น้องครับ นี่ เพิ่งปลูกปีนี้ครับ แล้วเพิ่นก็ได้แตกยอดแล้วเรียบร้อยนี่พี่น้องครับ แตกยอดแล้ว เฮายังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวเลี้ยงน้ำเพิ่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งคือว่าแหละครับพื้นที่ ให้พี่น้องมาเบิ่ง จากนี้ไป โอ้ล่ะพี่น้อง เป็น แปลงนี้สิเฮ็ดเป็นแปลงผลไม้ครับ ก็สิมีอะโวคาโด อะโวคาโด เงาะโรงเรียน อ่าหลักๆหลักเลยคือเงาะโรงเรียน แล้วก็ อะโวคาโดมะพร้าว มะนาว ทุกสิ่งทุกอย่างสิรวมอยู่ในนี่บ่ว่าสิเป็นฝรั่ง หรือสิเป็นไอ้ อิหยังก็ล่ะ ไอ้ ดอกแคอ้าวเนี่ยนะพี่น้องเป็นมะม่วงมะขามอิหยังก็ว่าไป แถวนี้หนึ่งสอง สามสี่ แถวละสี่สี่คูณห้าครับพี่น้อง ผมปลูกแถวละสี่คูณห้า เอ่อสี่ อีกฝั่งหนึ่งสิเป็นสี่ฝั่งหนึ่งสิเป็นห้าเป็นหยังจังได้หน่อยเพราะว่า เอ่อผมปลูกระยะห่าง อ่าสิบ สิบสี่เมตรครับพี่น้อง แต่แต่ละต้นเนี่ย เอ่อต้นนี้ไปถึงต้นพูนนะครับสิบสี่เมตร เอ่อแล้วก็จากนี้ไปนี่ก็สิบสี่เมตร คือเป็นหยังจังปลูกกว้างเพราะว่า อ่าต้นไม้ต้นผลไม้เฮานี่เวลาเพิ่นใหญ่ขึ้นมานี่เฮาบ่ต้องการต้นสูงครับ เฮาต้องการต้องการต้นเตี้ยแล้วก็กว้าง คือ ถ้าเฮาปลูกที่ปลูกชิดกันนี่ ผลไม้ถ้าปลูกชิดกันหนึ่งบ่ได้รับแสงสอง เอ่อติดกันจนเกินไปผลผลิตบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง ผู้ใดคิดว่าเอ่อต้นปลูกผลไม้แล้วสิปลูกห่างกันแค่ อ่าย่างห้าหกเก้าสิบเก้านี่แล้วก็ปลูกต้นหนึ่งนี่ผู้นั้นคิดผิด ถ้าเจ้าอยากได้ผลผลิตหลายอีหลีนี่ก็คือปลูกห่างกันสิบสี่ สิบห้าเมตรครับ ต่อต้นคูณเลยสิบสี่ สิบห้าเมตร วัดแล้วก็ดึงเสียกปลูกเพราะว่าเราต้องปลูกต้นไม้ใหญ่นี่เราต้องเพื่อ ต้องเพื่อต้นไม้ใหญ่นำครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าสิปลูกเอาเบิ่งแต่ต้นต้นน้อยเพิ่นบ่ได้น้อยอยู่ตลอดดอกเด้ครับเพิ่นก็ใหญ่ไปเรื่อยๆสิ่งที่ผมขยายอยู่ตอนนี้ก็คือกล้วยนาคนี่แหละพี่น้อง เนี่ยกำลังอุดมสมบูรณ์หน่อเพิ่นกำลังแตกออกหลาย นี่เพิ่นแตกต่อแตกหน่อก็สิขุดขุดขยายไปเรื่อยๆครับ เอ่อแล้วก็ นี่แหละช่วงที่ผมเร่งดอกเนี่ยผมก็จะเร่งน้ำให้น้ำไปเรื่อยๆพาพี่พน้องมายังรับชมเอ่อสวนเงาะเฮ้ามือนี่ครับผม ต้นใหญ่นี่ปลูกมาปลูกมาแล้วก็คือ เอ่อปลูกตามมีตามเกิดแต่ว่าขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำครับ การปลูกผลไม้นี่ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำถ้าขาดเอ่อน้ำนี่เฮาสิบังคับผลบ่ได้ ก็สิเป็นตามมีตามเกิดก็แล้วแต่แบบแบบนั้นบ่เฮ็ดเนาะครับเฮาเฮ็ดต้อง เอ่อต้องได้มาตรฐาน ต้องย่ำอยากได้หมากก็ต้องได้ย่ำอยากได้ดอกก็ต้องได้ครับนี่คือการทำเกษตร แล้วราคาเฮาก็สามารถ เอ่อเร่งแล้วก็ควบคุมท่านราคาได้ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือให้พี่น้องเบิ่ง ปริมาณของน้ำ หนึ่งแรงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ท่อนิ้วเครื่องครับพี่น้อง ไปไปเบิ่ง ท่อกัน ก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเพิ่ง ม้างก่อไผ่ออกครับพี่น้องม้างก่อไผ่ออกปลูกสวนปลูกผลไม้นี่กล้วยก็เป็นดอกเป็นหมากแล้วเรียบร้อย ถอดปี เนี่ยพี่น้องสิเห็นต่อไผ่ ต่อไผ่แห้งที่ผมม้างออกนั่นแหละ เพิ่นบ่ได้อยู่เลิกเด้อพี่น้องอยู่ตื้นๆอ่า ม้างออกแล้วเรียบร้อยก็เลยวาง วางแผนปลูกต้นไม้ไว้แต่กิน อ่าอนาคตเฮา อ่าไว้ชราไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องอายุ หลายไปเรื่อยก็เฮาก็หาเฮ็ดแนวอันใดที่ว่า พอได้ ผ่อนแห้งเข้าไป นี่ก็เป็น พืชสวนครัว ว่าสิเป็นมะนาวเขาได้กินเบิดปีครับปลูกไว้แค่สองต้น ปลูกหลายบ่ได้ถ้าราคาตายบ่มีหม่องออกครับพี่น้องสำหรับมะนาว เนี่ยปลูกไว้ทั้งขางหัวขางหยังเฮานี่แหละครับแต่ว่า สิ่งสำคัญหลักๆก็คือเฮาอย่าไปปลูกแง่แดน พี่น้องฝากไว้เป็นห่วงหลายเรื่องแดน เอ่อเรื่องแดนเนี่ยพี่น้องอย่าไปแง่กัน เฮา ซื่อสัตย์ต่อตนเอง เคารพ ตนเอง อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นครับ นี่พี่น้องปลูกสองปี ผมจะเบิ่งบักพร้าวปลูกสองปีต้นบางใหญ่ท่วมหัวยันมือ เพราะว่าเป็นอย่างเพราะว่าเขามีน้ำ มีน้ำปลูกหยังก็ได้ครับพี่น้อง นี่ เป็นระบบบาดาลคือกัน นี่ครับเป็นระบบบาดาล ท่อนิ้วเครื่อง ออกไปเลยว่างไปแบบได้ก็ได้ ปลูกไว้อย่างละนิดละหน่อย พี่น้องสิเห็นนี่คือ ต่อไผ่กิมซุ่ง เพิ่งตัดแต่งแล้วก็ม้างออกไป เนี่ยครับม้างออกไปคืออนาคตพ่อล่อล่อยจักหน่อย ล่อให้ต่อเพิ่นผุ ผุพังจักหน่อยแล้วก็สิมา จอบจอบเคลียเคลียออกก็สิขยายบักพร้าวมานี่ นี่เป็นโต๊ะปลูกบักพร้าว ปลูกบักพร้าวไว้ นี่น้ำนี่เป็น บักนาวสี ปลูกไว้คุยางครับนี่บักขามฝักใหญ่ครับพี่น้อง ปลูกไว้อย่างเล็กๆน้อยๆมีทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่ขาดบ่เกิน บ่เกินบ่เหลือครับพี่น้อง นี่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเฮาปลูกไว้แบบบ่ขาดบ่เกินบ่ให้เหลือบ่ให้ขาด อืมนี่ครับ นี่เป็นแค่เอา ต้นแค่ที่เพิ่นเอาไปปลูกไว้ต้นใหญ่ๆอยู่น้ำปั๊มน้ำมันนะพี่น้อง เฮาก็มีปลูกไว้คือกันเอาพาพี่พี่น้องมาฮอดแผงโซลาร์เซลล์คือกันคือเก่าครับนี่คือตู้ควบคุมพี่น้อง เวลาเฮาสิปิดเฮาเอาคันเอาลง สิ่งสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ หมดแม่งใหญ่เข้ามาในนี่แต่เวลาเฮาใส่งานเฮาเปิดระบายความร้อนไว้ครับ อันนี้ผมมี อ่ามีน็อต ขันไว้ เนี่ยแต่ว่าผมบ่ขันโอ้โอ้เฮีย แต่ว่าผมบ่ขันผมถอดออกไว้เพราะว่าผมต้องการระบายความร้อนเป็นหยังเฮาต้องระบายความร้อนเพราะว่าเฮาต้องยืดอายุการใช้งาน ถ้าเฮาบ่ระบายความร้อนบ่เปิดไว้ เวลาความร้อนขึ้นคักๆไอซีเพิ่นสิเสื่อมคุณภาพ ครับพี่น้องก็เลย เปิดไว้แบบนี้ให้เวลาลมพัดก็สิได้เบาเย็นสบาย แล้วที่สำคัญเลยก็คือ อ่าสายดิน สายดินนี่คือตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่สายดิน เนี่ยตัวนี้สายดินเอาลงไป อย่าลืมสายดินห้ามพลาด ต้องจังได้ก็ต้องมีสายดินไว้เพราะว่าฝนฟ้าอากาศไม่แน่นอนครับเนาะพี่น้องภัยธรรมชาติบ่มีไผฮู้เพื่อรักษาแล้วก็ยืดอายุการใช้งาน แล้วผมสิมีแนวแนะนำอีกเยอะเรื่องหนึ่งเรื่อง อ่าเรื่องถ่ายคลิป เรื่องถ่ายคลิปเรื่องที่ผมสิแนะนำก็คือแผง แผงเฮานี่พี่น้องให้ทำความสะอาดออกทุกวันยิ่งดีครับผม นี่ผมผมสิมี อ่าเครื่องมือของผมก็คือ คูเฮียโอ้ เนี่ยครับพี่น้อง นี่ขาดบ่ได้เลยครับเดี๋ยวเด้อ นี่ ไม้กวาดถูพื้นเอามาไว้ นี่ครับไว้ทะล่าง น้ำใส่คูมากกับล่างล่างล่างถูออกทุกวันครับ ถ้าแผงเพิ่นสะอาดเพิ่นรับแสงได้เต็มที่น้ำเฮาก็แห้งครับพี่น้อง แล้วพี่น้องบางคนสงพี่น้องบางคนว่า ปั๊มข่อยมันบ่ค่อยแห้ง แล้วผมถามว่าทำความสะอาดจักเที่ยบ่ครับ การที่ อ่าเฮาทำความสะอาดแผงออกนี่แผงก็สิแห้ง พอพอรับแสงได้เต็มที่เพิ่นก็สิส่งกระแสไฟเข้าตู้ไปเข้า อ่าไปเข้าในซัมเมอร์ พอเข้าในซัมเมอร์เรียบร้อยเพิ่นก็ น้ำก็แห้งนะพี่น้อง เนาะนี่เป็น อ่า <laughs> สมัยก่อนเฮ็ดเป็นหม่องจอดรถครับพี่น้อง นี่แหละก็เลย ลื้อออกจาก อ่าป่าไผ่เฮาเสร็จเรียบร้อยสมัยก่อนผมบ่ได้ใส่โซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง ผมใส่เครื่องยนต์คูโบต้าแล้วก็ปั๊มตัวนี้ เอ่อเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งใกล้ๆคลิปนี้ ก็ บ่มีสาระหยังหลายครับแต่ว่าเฮา เอามาถ่ายทอด ให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าสมัยก่อนเฮา อ่า สู่มาแบบใด นี่คือปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำผมได้เฮ็ดติดตั้งไว้กับ อ่าโครงรถยนต์สมัยก่อนขี่ได้ บัดที่นี่สมัยเพิ่น พัฒนามีรถคันใหญ่แห้งซีซีความเร็วหลายสู่เพิ่นบ่ได้ก็เลย ก็เลยถอดเพิ่นออกไว้ เอามายกเครื่องแล้วก็เอาคูโบต้ามาใส่ คูโบต้านี่ก็สมัยก่อนก็ไถนาอยู่ไร่นาพุ่นล่ะครับพี่น้อง เอามาใส่บัดนี้ก็เลยดัดแปลง เอามาเป็นแบบนี้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้มูเล่หมุน แล้วก็ใส่มูเล่ใหญ่ ตัวนี้สายพานตัวนี้ครับ คล้องไปขึ้นมานี่ก็ปั้นเอาปั้นน้ำอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ใส่หดสิ่งหดของ นี่คือเป็นประวัติบอกเล่าของสวนไผ่อยู่สบายครับ เริ่มแรกจากสองไร่ครับพี่น้องที่ผมปลูกไผ่สมัยก่อน แล้วผมขยายออก ขยายออกไปจนจนแบบ พอดีแล้วบ่ไหว หลายแล้วล้นแล้วผมก็เลย มาเฮ็ด สวนผลไม้แบบพอเพียง เอาไว้กินบ่ได้บ่ บ่แน่มื้อนึง มื้อนึงมื้อใดที่ว่าเฮา เมื่อยแล้วเฮาอาจสิมาเฮ็ดเรือนหลังน้อยๆอยู่ชมบรรยากาศ อยู่กับสวนไผ่เฮานี่ครับได้กินเบิดปีครับพี่น้องบ่ต้องปลูกหลาย ถ้าสิ่งใดที่มันเยอะเกินไป หลายเกินไปราคามันก็บ่ดีครับ อันนี้คือน้ำเต็มแล้วนี่พอดีพอดีกินแล้วก็ ต่อไปก็มีดอกนำมาเรื่อยๆ นะครับ ได้กินครับหอมแล้วก็หนึ่งที่สำคัญคือปลอดสารพิษ โอ้กาฝาก กาฝากมาทำไร่บักหน้าข่อย เอาพาพี่พน้องมารับชมบรรยากาศเดี๋ยวผมจะเบิ่ง บรรยากาศบ้านสวนของผม นี่คือจุดเริ่มต้นของ บ้านสวนไผ่อยู่สบายครับพี่น้อง นี่บ้านสวนไผ่อยู่สบายของเรา เนี่ยสังเกตเบิ่งครับนี่เป็นกอกิมซุ่ง ก่อใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งก่อบักใหญ่เป็นว่าเลยแต่ละก่อ ปลูกไว้นี่คือต้นกำเนิดของสวนไผ่อยู่สบายเพราะว่ากาว่าจะเฮ็ดเป็นบ้านพร้อม นี่ครับบรรยากาศรอบๆนี่ฝรั่ง บรรยากาศรอบๆก็คือเป็นภูเขาครับพี่น้อง เป็นภูเขาล้อมรอบ ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสระเป็นทุ่งนาครับผม พาพี่พน้องมารับชมต้นกำเนิดของสวนไผ่อยู่สบายของเฮา ตอนนี้ก็คือให้น้ำ สวนเงาะใหญ่อยู่ นี่เงาะน้อยเฮาปลูกไว้ อีกประมาณสามปีครับพี่น้องปีนี้เพิ่งเพิ่งลงปีแรกต้นน้อย นี่ครับต้นน้อย เพิ่งลงไว้ปีแรก อีกจังน้อย ใหญ่ขึ้นมากกะสิคือจัง มองเฮาใส่สปริงเกอร์เดี๋ยวซุ่มให้เบิ่ง พี่น้องสิแนมเห็นบ่ เห็นสปริงเกอร์บ่ครับพูนหมุนอยู่พุ่น ตรงนี้เป็นเนื้อที่สองไร่ผมกะว่าจะทำสวนไผ่ สวนไผ่แบบ เอ่อบ้านที่มีสวนไผ่ด้วย ก็เลยตั้งใจว่าจะทำแล้วสุดท้ายแล้ว คนอยู่ น้อย คนอยู่หน่อยเกินไปครับบ้านในมีสองหลัง ข้างนอก ข้างนอกนี่ก็เลยเอาเอาเป็นสวนผลไม้ซะ ถึงเวลา นั่นเขาก็ออกมาพักผ่อนเวลาปีใหม่กับแบบอยากเข้าดาวออกมาเลยครับเป็น อันนี้เป็นตีนบ้านครับบ้านอยู่ทางในพูนพูน นี่เขาออกมาตีนบ้านแบบสงบ เงียบเย็นสบายครับกลางคืน ครับบรรยากาศบ้านสวนของเฮาครับผม ฝากไว้ครับต้นกำเนิดของสวนไผ่อยู่สบายครับสวัสดีครับ